กรุงเทพเมษาหน้าหนาว พายุลูกเห็บฤดูร้อน หิมะตกในซาฮารา พายุทรายถล่มจีน แม่น้ำโขงแห้ง หรือนี่จะเป็น point of no return วะแก
เราต้องเริ่มต้นแล้ว แกพอมีไอเดียปะ
มี เพราะการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น เราจะต้องปลูกต้นไม้ให้มากขึ้น
เพิ่มพลังงานสะอาดอย่างเช่นโซลาร์เซลล์หรือพลังงานลม
แล้วมีอะไรอีกปะเพราะโลก need more help วะแก
งั้นเราต้องหาตัวช่วย
จะช่วยโลกก็ทำของให้พอดีคน หยุดการ overproduce จนเป็น food waste
เฮ้ย ดี
นั่นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้พอเหรอ
เออว่ะ
พวกเธออย่าลืมเรื่องการรักษามหาสมุทรไป เพราะมหาสมุทรเป็นส่วนสำคัญในการช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
เฮ้ย อันนี้เลิศ
เหลือเวลาอีก 3 วินาทีของการออกไอเดียเปลี่ยนโลก
แต่ปัญหาของโลกมันหลากหลายกว่าไอเดียที่มี
หมดทุกไอเดียมารวมกัน ก็ยังไม่พอ
เอายังไงดีเพราะโลกต้องการไอเดียมากกว่านี้
เอาตอบ
ยังไม่พอ ต้องหาไอเดียช่วยโลกเพิ่ม
งั้นไปกันเลย ไปหาไอเดียที่งาน ESG Symposium วันที่ 19 กรกฎาคมนี้ที่ scgverse.com เพราะทุกไอเดียคือพลังที่ช่วยเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น แล้วเจอกัน
SCG Passion for Better.